โปรตีนเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความสำคัญมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง โดยโปรตีนมีบทบาทและหน้าที่หลากหลาย แตกต่างกันออกไปในสิ่งมีชีวิต เช่น ทำหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาเคมี ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย การลำเลียงสาร ป้องกันอันตรายจากสิ่งแปลกปลอม โปรตีนเป็นโพลิเมอร์ขนาดใหญ่ ประกอบขึ้นด้วยจากหน่วยย่อย คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนมีโครงสร้างพื้นฐานหลัก ประกอบด้วยหมู่อะมิโน หมู่คาร์บอกซิล อะตอมของไฮโดรเจน และหมู่โซ่ข้างที่เรียกว่า side chain ซึ่ง side chain นี้ก็จะทำให้กรดอะมิโนแต่ละชนิดมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป เรียกอะตอมของคาร์บอนที่จับกับทั้งหมู่อะมิโนและหมู่คาร์บอกซิลนี้ว่าอัลฟาคาร์บอน และเรียกกรดอะมิโนที่มีอัลฟาคาร์บอนนี้ว่า alpha amino acid ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่พบทั่วไปในร่างกาย เมื่อกรดอะมิโนละลายน้ำจะเกิดการแตกตัวอยู่ในรูปของไอออน เรียกโครงสร้างนี้ว่า zwitterion หรือ zwitterion ในร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยกรดอะมิโนทั้งหมด 20 ชนิด โดยนักโภชนาการได้แบ่งกรดอะมิโนออกเป็น 2 ชนิด ตามความต้องการของร่างกาย คือกรดอะมิโนที่จำเป็น essential amino acid ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นเองได้ จำเป็นต้องได้รับจากอาหารภายนอก ได้แก่ วาลีน ไอโซลิวซีน ไลซีน ฮิสทิดีน ทริปโตแฟน ฟีนิลอะลานีน ทรีโอนีน เมไทโอนีน และลิวซีน โดยกรดอะมิโนฮิสทิดีนจะเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นเฉพาะตอนเด็กเท่านั้น สำหรับกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็น non-essential amino acid เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ขึ้นเองได้ แต่ก็อาจได้รับเพิ่มจากอาหารได้เช่นกัน หากนำกรดอะมิโน 2 โมเลกุลมาเชื่อมต่อกัน จะเกิดปฏิกิริยาการดึงน้ำออก dehydration reaction ทำให้เกิดน้ำขึ้น 1 โมเลกุล และสารที่เกิดขึ้นใหม่เรียกว่าไดเพปไทด์ และถ้านำกรดอะมิโน 3 โมเลกุลมาต่อกัน จะได้สารใหม่เป็นไตรเปปไทด์ แต่ถ้านำกรดอะมิโนจำนวนมากมาเรียงต่อกัน จะเรียกสารที่เกิดขึ้นใหม่นี้ว่าพอลิเปปไทด์ และถ้ามีขนาดใหญ่มากขึ้นก็จะกลายเป็นโปรตีน และพันธะเคมีที่เชื่อมระหว่างโมเลกุลของกรดอะมิโน เรียกว่าพันธะเปปไทด์ ซึ่งก็คือพันธะโควาเลนต์นั่นเอง และเมื่อเกิดเป็นสายพอลิเปปไทด์ขึ้น ก็จะมีทิศทางของโมเลกุล โดยปลายของเพปไทด์ด้านที่มีหมู่อะมิโนอิสระเหลืออยู่ เรียกปลายด้านนี้ว่า N terminus ขณะที่อีกปลายด้านหนึ่ง ก็จะมีหมู่คาร์บอกซิลเหลืออยู่ เรียกปลายด้านนี้ว่า C terminus ซึ่งการเขียนลำดับของกรดอะมิโนในสายเพปไทด์จะนิยมเขียนจากด้าน N terminus ไปยัง C terminus เสมอ คำว่าโปรตีนกับโพลีเปปไทด์ตำราบางเล่มอาจถือว่าเป็นคำที่สามารถใช้แทนกันได้ในบางกรณี ตัวอย่างเช่น ในกรณีที่โปรตีน 1 โมเลกุลประกอบขึ้นจากโพลีเปปไทด์1สาย อาจเรียกว่าโปรตีนหรือโพลีเปปไทด์ก็ได้ แต่ถ้าโปรตีนประกอบขึ้นจากโพลีเปปไทด์มากกว่า 1 สาย จะเรียกได้เพียงโปรตีนอย่างเดียวเท่านั้น ขณะที่ตำราบางเล่มอาจพิจารณาว่าโปรตีนคือโพลีเปปไทด์ที่มีการขดรูปเป็น 3 มิติ ผ่านแรงต่างๆ ทางเคมีระหว่างโมเลกุล ไม่สามารถใช้แทนกันได้ระหว่างคำว่าโปรตีนและโพลีเปปไทด์ คำว่าโปรตีนมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคำว่าโปรตีออสแปลว่าความสำคัญอันดับหนึ่ง ทั้งนี้เพราะโปรตีนมีบทบาทสำคัญในสิ่งมีชีวิตมากมาย ซึ่งสามารถที่จะสรุปบทบาทของโปรตีนได้ดังนี้ 1. โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย หรือ Catalytic Protein เช่น เอนไซม์ 2. โปรตีนโครงสร้าง Structural Protein สำหรับให้ความแข็งแรงป้องกันอันตรายให้กับร่างกาย เช่น คอลลาเจน เคราติน และไฟโบอิน 3. โปรตีนขนส่ง Transport Protein สำหรับใช้ในการลำเลียงสารและแก๊สต่างๆ ในสิ่งมีชีวิต ที่มีบทบาทสำคัญและที่เรารู้จักกันดีก็คือเฮโมโกลบินนั่นเอง 4. โปรตีนที่หดตัวได้ Contractile Protein ซึ่งเป็นโปรตีนที่ใช้ในการเคลื่อนไหว เช่น แอคตินและไมโอซินที่อยู่ในกล้ามเนื้อ 5. โปรตีนที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย Regulatory Protein หรือ Repressor Protein เช่น โครโมโซม และเอนไซม์ รวมไปถึงฮอร์โมนที่เป็นโปรตีนบางชนิดด้วย 6. โปรตีนที่ทำหน้าที่ในการสะสมสารอาหาร Storage Protein เช่น เคซินในน้ำนม และอัลบูมินในไข่ขาว 7. โปรตีนป้องกัน Protective Protein สำหรับใช้ในการป้องกันและกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เช่น ไฟบริน ทรอมบิน อิมมูโนโกลบูลิน 8. โปรตีนที่เป็นสารพิษ Toxin Protein เช่น พิษของสัตว์และแมลงชนิดต่างๆ